EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่2กับคุณผู้ฟังชอบอยู่คนเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หมายถึงว่าคนที่เราชอบมีคนเดียว หรือว่า เอ๊ะมีฉันคนเดียวนะที่ชอบเธอ และจริงๆ เธอไม่แคร์ฉันเลยอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าความชอบของเราไม่เท่ากัน และจริงๆ อย่าเรียกว่าความชอบของเราไม่เท่ากัน อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ชอบกับเธอเลยจ้ะ อย่าเรียกว่าเท่าเขาไม่นับใช่ไหมกวาง
ครับ
ยังไม่ทันได้เริ่มนับเลย อย่าเรียกว่าเท่า เรายังไม่เข้าจุดสตาร์ท เธอนับเราคนเดียวไม่ได้ จะชอบกันมันต้องไปร่วมกัน มันถึงจะเป็นความชอบที่สมบูรณ์ทั้งสองฝ่าย
ครับ
ขนาดชอบเหมือนกันลงเอยยังไม่ตรงกันเลย
ถูกต้อง
คุณผู้ฟังมันยังเอาแน่ไม่ได้เลยวันแรกๆมันก็อาจจะดีแต่วันอีกทีมันก็อาจจะไม่รอดนะคะ
ครับ
บ่ายอะไรล่ะ 4 โมงเย็นกับอีก21 นาทีพออ่านข่าวที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเวลาของการจราจรแล้วแบบเฮ้ย หลายที่มากเลยนะ อาทิเช่นอันนี้มาจากFM 91 นะคะ มีรถบรรทุกจอดเสียบนสะพานข้ามแยกซอยพรีเมียร์ถนนศรีนครินทร์ขาออก เขาบอกว่ารับแจ้งมาตั้งแต่บ่าย 2ตอนนี้เพิ่งผ่านไป2 นาที เขารายงานมาว่ายังไม่พ้นเลยการกีดขวางยังมีอยู่คุณผู้ฟังก็น่าจะติดแบ็กกันไปเล่นๆเลยอะสงสารทุกคนที่สะเทือนใจกับการรถติดรวมไปถึง ตรงนู้น ตรงไหนวะเดี๋ยวนะมันติดหลายที่เขาบอกว่าเกษตรงามวงวานก็ไม่ใช่น้อยค่ะคุณผู้ฟังก็ใจร่มๆตรวจเส้นทางเรามีแอปอะไรช่วยกันเยอะก็ลองกดดูทางไหนเร็วทางไหนช้าทางไหนอะไรถูกไหม
ใช่ครับ
จริงๆสำหรับทางที่ใช้ประจำอ่ะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกแต่คนที่ไม่คุ้นเส้นทางอ่ะมันจะมีความเลิกลักแล้วก็ลังเลซึ่งก็เข้าใจได้ทางเราก็เคยเป็นเพราะฉะนั้นเวลาขับรถก็ ใจเย็นๆนะคะคนช่วงนี้โมโหง่ายโมโหเร็วแล้วก็ยั้งอารมณ์ไม่ค่อยได้แล้ว เห็นข่าวเนี่ย เพื่อนกันเนี่ยทะเลาะกัน ฟาดจนซิลิโคนขยับเคลื่อนออกไปเลย โอ้ยไม่รู้จะยังไงก็เห็นใจนะมัน
ครับ
คือเอาจริงๆถ้านับว่าไม่ถ้าไม่มีซิลิโคนเนี่ยน่าอาจจะเจ็บกว่านี้นะคือ เดี๋ยวนะเด็กทะเลาะกัน
อืม
ก็จุดไฟ
อืม
เด็กทะเลาะกันเอาขวานจาม
อืม
ทำไมอาวุธหรือสิ่งพวกนี้มันหาง่ายอ่ะและมันสิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อแม่ผู้ปกครองต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะถึงจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กทะเลาะแต่เด็กทะเลาะทำไมเด็กถึงมีสิ่งที่เหมือนผู้ใหญ่ใช้ได้เยอะขนาดนี้อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยถูกปะล่ะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาเรื่องของเรากับคุณผู้ฟังว่า อ่ะเนี่ยบอกว่าเส้นปรีดีมุ่งหน้าไปแยกพระโขนงติดแน่นมากครับควรจะเบี่ยงน่าจะไปเส้นนี้ป่ะไปเจอกับตรงศรีนครินทร์อันนั้นประกวง
มีสิทธิ์ใช่อืมมันเชื่อมต่ออืม
มีสิทธิ์ที่จะไปเจอล็อกนั้นแล้วติดแบ็คไปเชื่อมใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยค่ะตอนชั่วโมงแรกของเราเราได้มีโอกาสคุยกันเรื่องของวันไก่ทอดสากลดีดี วันไก่ทอดสากลก็เลยถามคุณผู้ฟังว่าถ้าเป็นคุณตอนนี้ให้สั่งไก่ทอด คุณจะไก่ทอดสายพันธุ์ไหน ส่วนใหญ่เลยนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไปทางไก่ทอดสากลจริงๆคือไปทาง
ครับ
KFC
ครับ
นะคะและสิ่งที่ทำให้ไป KFC ส่วนหนึ่งคือหมวก <laughs> หมวกจ้าและบางคนก็มาขิงใส่ได้แล้วอันแน่บางคนก็
<chuckles> หมวก
สภาพคล้ายกันอยากได้แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าไม่ฉันจะ บริโภคหน้าโรงเรียนลูกแต่ไม่ได้จะเอาไก่เป็นหลักเอาน้ำจิ้มเป็นหลักถามว่าบางทีน้ำจิ้มมันก็มีผล
มาก
บางคนน้ำจิ้มไก่ชอบกินน้ำจิ้มหวาน
ๆใช่ครับ
บางคนชอบอันนี้เราพูดแบบไก่ไทยนะคะ
อือฮึ
เราไม่ได้พูดถึงไก่ฝรั่ง
ไก่ฝรั่ง
ไก่ฝรั่งมาจิ้มแจ่วอาจจะดูไม่เหมาะ
ครับ
ไก่ฝรั่งก็ต้องจิ้มแบบไก่ฝรั่ง
อืม
ก็ซอสเหรออะไรแบบซอสแบบเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นบ้านเรา
ครับอืมใช่ๆๆ
บางคนเลือกจิ้มแจ่ว
อืม
บางคนเลือกน้ำจิ้มหวาน
ใช่
แต่บางคน advance
ใช่
บางร้านมีน้ำพริกให้
ใช่
และตรงนั้นแหละที่คุณแม่แม่เนี่ย happy
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
เด็กเขาไม่ค่อยกินน้ำจิ้มที่เป็นน้ำพริกเท่าไหร่ปะ
ใช่ๆ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแม่เป็นผู้ปกครอง
อืมผู้ปกครองนี่แหละ
<laughs> ซื้ออะไรผู้ปกครองนะแล้วกินกับข้าวเหนียวเนาะ
ใช่
ส่วนเด็กก็อาจจะกินน้ำจิ้มหวานปะ
ใช่ครับ
เป็นไปได้เพราะการกินไก่กับน้ำจิ้มหวานมันจะรู้สึกแบบถูกปากเนาะ นะคะวันนี้มันเป็นวันไก่ไงไม่งั้นเราก็ไม่พูดขนาดนี้หรอกคุณผู้ฟัง
ครับ ใช่
หิวปะ
<chuckles>
แล้วถ้าอ้อมสั่งร้านเดิมอ้อมจะโดนเทไหมพี่กวงว่า
มีสิทธิ์
อ้อมควรจะซ้ำไหม อ้อมควรจะตั้งใจดูอีกสักรอบไหม
พี่อ้อมสั่งไปตอนกลางวัน
5 โมงเย็น
เอา5 โมงเย็นเมื่อวานนี้
5 โมงเย็นแล้วนึกยังไงไม่รู้เข้าไปดูอีกทีนึงถ้าคิดเอาดีแล้วถ้าอ้อมไม่เข้าไปตรวจดูนะ แล้วก็ตายใจอ้อมต้องเป็นกล่องข้าวน้อยไม่รู้ค่าใครอ่ะ
ไม่แปลว่าของเขาอาจจะหมดตอน5 โมงนะพี่อ้อม
แล้วทำไมเขาไม่ปิดล่ะ
ไม่เขาก็คือออเดอร์มันอาจจะมาก่อนหน้านั้นโดยที่เขานับไม่ทันว่าไอ้ของที่เขามีอยู่กับออเดอร์ที่เข้ามาอืมใช่
อ๋อ มันหมดสต็อกใช่ไหม ดีนะที่เช็ค ก็เลยสุดท้ายเนี่ยเพราะถ้าไม่เช็คเราก็ต้องโมโหหิวป่ะพี่กวง
ใช่
ชีวิตเราก็จะลำบากถูกไหมคะการโมโหหิวไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
ตัวลำไส้ตัวกระเพาะก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
สุขภาพจิตดำดิ่งก็ไปอีกเพราะอะไรโมโห
ถูก โอ้โฮ
แล้วกินอะไรก็แบบนานอย่างเงี้ยเป็นบ้าอ้อมเป็นบ้าคุณผู้ฟังบางทีมันก็เพี้ยนพยายามบอกตัวเองว่าอย่าบ้าเรื่องเพี้ยนๆน่ะเอาจริงๆหมายถึงว่าต้องหัดเก็บอารมณ์เพราะว่าไม่งั้นลำบากคุณผู้ฟังช่วงนี้อย่างที่เราบอกกันน่ะ มัน อารมณ์คนใช้เยอะนะ
ครับ
และแสดงออกกันทางอารมณ์แบบผงผางด้วย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งวันนี้ถ้าเกิดอ่านข่าวเนี้ยคุณจะคิดว่าคุณจะแสดงอารมณ์อะไร
อืม
ข่าวนี้นะ
ครับ
อันนี้เขาเอามาจากอะไรวะ มีคนร้ายหนึ่งคน
ครับ
ฆ่าพ่อ
อืม
ข่มขืนแม่
อือฮึ
ประมาณ4 ปีที่แล้วอะ
ครับ
2019
อืม
ตอนนี้ออกจากคุกแล้วนะ
ครับ
ทำไมออกเร็วอะ
อย่างงี้แหละครับ
เนี่ยประเด็นคือฆ่าคนหนึ่งคน
อืม
ข่มขืนอีกหนึ่ง ทำไมถึงได้ออกจากคุกแล้วอันนี้ขีดเส้นตรงนี้ก่อนอันนี้คือความสงสัย
อืม
แล้วพอออกมาทำร้ายคุณตา
อืม
เอามีดฟันหัว อ่ะตอนนี้คุณตาอาการสาหัส
อือฮึ
ยังตามจับตัวไม่ได้
อือฮึ
สิ่งที่น่าสนใจ การที่คนหนึ่งคนฆ่าคนแล้วเข้าไปอยู่ในคุกแล้วเป็นคนที่ประพฤติดีเหรอ
อืม
เพราะเหตุนี้เพิ่งเกิดถูกไหม
ใช่ครับ
การที่เกิดปี 2019อ่ะ
ไม่นานนี้เองอืม
ถ้าเป็น 2519 นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันคือ 2019อ่ะ
อืม
มันงงไหมพี่กวง ถูกปะ
ใช่ครับ
ตัดมาที่ข่าวที่มาอ่านเจอ ด่วนศาลฎีกาพิพากษายืนให้จำคุก1 ปีเอกชัยหงส์กังวาน
อืม
คุณชื่อนะคะ
ครับ
คดีพรบคอม
อืม
กรณีโพสต์เล่าประสบการณ์เพศสัมพันธ์ในเรือนจำ
อืม
ไม่เข้าใจ
อืม
เพราะเอาจริงๆ ไม่ได้ <coughs> เป็นคนทะลึ่งเลยนะ
อือๆๆ
แปลว่าสิ่งนี้มีจริง
ใช่ครับ
แปลว่าสิ่ง
นี่คือประสบการณ์ของเขา
มันคือประสบการณ์สิ่งนี้มีจริงถ้าไม่อยากให้เขาพูด
อืม อืม
กันอย่าให้สิ่งนี้มี
อืม
ถูกไหม
ใช่
มันต้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้แต่ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้แล้วเขาเล่า
ใช่ อืม
โดยที่เขาไม่ได้เป็นงานมโนอ่ะ
อืม
เอ้านึกออกปะ
ใช่
หรือถ้าเป็นงานมโนเขาก็แค่
อืม
fake news
อืม
แต่เขาต้องจำคุกเลยหรือ
นั่นน่ะสิ
แต่ฆ่าคนหนึ่งคน
อืม
ออกมาแล้ว
4 ปีออกมาแล้ว
อะไรวะ
อืม
อันนี้คือความไม่เข้าใจนะคะคุณผู้ฟังอันนี้เราพูดในฐานะ
อาๆใช่ๆจริงๆเราไม่ได้เรียนกฎหมายอะเอาง่ายๆอืม
ชาวบ้าน 78 ที่ความรู้ทางกฎหมายไม่มี
ใช่
คุณผู้ฟังจะบอกว่าว้ายทำไมเราไม่รู้จักศึกษา ศึกษาไม่ทันแล้วจะให้ศึกษาทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องแล้วเราจะมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอาชีพนั้นๆทำไม
ใช่แล้วเรื่องยิ่งเรื่องกฎหมายผมว่ามันโอ้โฮมันเยอะแยะหยุมหยิมมาก
มันยาก แล้วก็เห็นไหมคะที่ประเทศชาติตีกันในบางจังหวะ
ครับ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็นักกฎหมายทั้งนั้นนะคะที่พูดกันแล้วงงกันอยู่ตีกฎหมายเรื่องเดียวกันตีกัน800แบบอยู่แล้วไม่ได้ว่านะคือก็อยากจะฉลาดแต่มันเป็นจุดอ่อนของเราตอนสมัยเรียน
ใช่ๆ
วิชากฎหมายเป็นวิชาที่ฉันกลัวที่สุด
ครับ
คณิตศาสตร์ฉันไม่เคยกลัวเลยค่ะ
อือฮึ
ดิฉันกลัวกฎหมายเพราะดิฉันไม่สามารถท่องและกับหรือได้
ครับ อืมฮะ
ทำไมอ่ะ
ยังไงครับ
ไปถึงว่าและก็สมมุติว่าอันนี้แล้วก็และอันนี้แต่ต่างกับเมื่อมีคำว่าหรือไง
อืม อืม
ประมวลกฎหมายมันใช้ผิดกันแล้ว
ใช่ๆและกันหรือต่างกันอืมๆ
โทษกับผิดกันแล้ว แล้วฉันจะไปต้องนั่งท่องและกับหรืออะไรล่ะ ฉันก็เหนื่อย ฉันว่าฉันพอ ฉันอย่าทำผิดเลยฉันเหนื่อยเพราะว่าเดี๋ยวพลาดตรงและกับหรือแล้วไม่คิดจะเป็นทนายด้วย
อืมอืม อืม
สมองไปไม่ถึง มันยากเกินไปแต่ถ้าคำนวณเลขสู้สุดใจ
ครับ อืม
ฟิสิกส์สู้สุด
อืม
อ่ะ เราเห็นป่ะคนเราชอบคนละแบบป่ะ
อืมถูกครับ
ใช่ไหมล่ะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังบางทีเราอ่านข่าวแบบนี้บางทีเราก็มีความสงสัยเกิดขึ้นเหมือนกันนะว่า เอ๊ะมันยังไงเนาะ
เนาะ
อะไรคือผิดมาก
ใช่
อะไรคือผิดน้อย
อืมแล้วทำไมออกมาได้เร็วจังอืม
อะไรควรอยู่ในคุก
อืม
อะไรเป็นแค่ควรจะมีแค่ภาคทัน
อืม
คนแบบไหนผิดระดับไหน
อืม
โอ้ปวดกระบาล
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย B Dynamic RMF SSF ใหม่จาก BBLAM.
อังคารคลุมโปงนะคะคุณผู้ฟังอังคารหน้าเจอกับน้องอุ๋มอิ๋มอังคารที่ผ่านมาแน่นอนขอบคุณคุณสิตางนะคะเราจะมีแขกรับเชิญมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะนั่งไปด้วยกันฟังเรื่องหลอนๆไปด้วยกันกับ B Dynamic RMF SSF ลงทุนยืดหยุ่นในตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ